ส่วนเรื่องของสภาพอากาศนะครับยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับต่อเนื่องที่แถวๆตอนบนของประเทศไทยนะครับรวมไปถึงภาคกลางและกรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับสถานีอากาศ NBT ครับ
สวัสดีครับ หลายพื้นที่ยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องนะครับ แต่ยังไม่มีสัญญาณของพายุลูกใหม่ในช่วงนี้ครับ ร่องมรสุมยังพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคกลางต่อไปยาวๆ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กันยายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่ ทำให้เกิดฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล เพราะฉะนั้นระหว่างนี้ต้องระวังน้ำท่วมขังน้ำรอการระบายในชุมชนเมือง น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันกันไว้ด้วยครับ ส่วนสถานการณ์พายุโซนร้อนในช่วงนี้นะครับ ยังไม่พบสัญญาณของพายุนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสที่หย่อมความกดอากาศต่ำจะก่อตัวในทะเลจีนใต้ได้ ยังต้องเฝ้าติดตามกันอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะหมดฤดูฝนครับ ไปติดตามสภาพอากาศรายภาคกันต่อครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีต่อกันที่ภาคกลางครับ มีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ดีขยับมาที่ภาคตะวันออกครับ มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่นครนายก สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ฝนตกแดดออกมีหมอกบอกได้ทุกเวลา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ